สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Criryu Gaming กันอีกแล้วนะครับผม ผมมาที่ศาลเจ้าที่มอบดวงให้กับผม ผมบอกเลยว่า ห้าหมื่น Primogem มันจะต้องมีอะไรออกมาบ้าง ไปนะฮะ โอ้โห ถือว่าเคลียร์ดวงฮะ รอบนี้ ไปกันอย่างรวดเร็ว แล้วก็ลุยกันอย่างต่อเนื่องครับ อืม ม่วงอีกแล้ว ม่วงอย่างนี้คิริวง่วงนะครับ ไป ต่อเนื่องฮะ อืม อืม ม่วงอีกแล้ว ไปครับ อืม ก็ยังเหมือนเดิม ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ ขอกดแบบช้าๆก่อนเคลียร์ดวงอ่ะนะ อืม อาวุธล้วนๆไม่มีอะไรเลย เกนชินเกมเกลือฮะ ไป อืม ม่วงอีกแล้ว เออ เปลี่ยนที่ฮะ ไม่ work แล้วศาลเจ้า ไม่มอบโชคนี่เลยผมมาตรงนี้ฮะ ต้นไม้ ต้นไม้สายฟ้า เหมาะกับการสุ่มไรเดนเป็นที่สุดไป อือหือ ม่วงอีกแล้ว โอ้ ไปฮะ มาแล้ว มาแล้วครับผม มาแล้ว โอ้โห ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์จริง ศักดิ์สิทธิ์จริงไหม อึ๊บ อึ๊บ อย่านะ อย่านะ เรียบร้อยครับผม ทินาริ อือ โอ้โห จ่อยเลยฮะ จ่อยเลยครับ ช็อตนี้ อืม กดอย่างคุ้มข้างแล้ว ไป ม่วงอีกแล้ว ผมปีนต้นไม้แล้วฮะ ผมปีนต้นไม้ดีกว่า ไปดูดดวงกับต้นไม้ ขึ้นไปเลย นี่ฮะ ต้นไม้ เกาะไว้เลยฮะ ไป โอ้โห ม่วงอีกแล้ว อือ โอ้โห สาระมาไม่หยุดเลย แลกโลครับ แลกโล เปลี่ยนดวงฮะ ลูกแก้วเน่า ต้องไปเปลี่ยนที่กัน ต้องมายืนนี่เลยตรงนี้ฮะ ต้นไม้ไม่ work มายืนตรงนี้เลย ตรงเสา อืม เปลี่ยนตัวด้วย เป็นไรเดนฮะ
今こそ出陣の時。
ซี สอง ต้องมาแล้วช็อตนี้ นี่ ปล่อยสายฟ้าไปหนึ่งที อืม ไป ไปดูกันต่อ ชึบ โอ้โห สีม่วงเหมือนเดิมฮะ ไม่ถูกโฉลกกับสีทองซะแล้ว ไป โอ้โห ยังม่วงอีก พอหลุดเลทแล้วแบบว่าใจมันจะแป้วๆนะ มันต้องกดไปเรื่อยๆ อึ๊บ อื้อหือ ยังเหมือนเดิม เกลือล้วนๆไม่มีอะไรผสมเลย เค็มจัด อื้อหือ เหมือนเดิม ผู้หมวด ผู้หมวดสาระ ไป เอาละ เอาละมาแล้ว <coughs> อย่านะ เรียบร้อยครับ ซี หนึ่ง เจ็บตัวไปฮะ กว่าจะได้ ซี หนึ่ง มา โอ้โห อื้อหือ ถึงกับต้องแคปภาพ
この美しい風景も、そばに誰もいない以上、
เหลือ สามหมื่นเก้าพัน
私の不平を引き立たせるだけ。
นะฮะ จะพอไหม ม่วงเหมือนเดิม อื้อหือ ไป ไปอีก เดี๋ยว หมุนหาฮวงจุ้ยก่อน ย้ายที่ดีกว่าฮะ เปลี่ยนมาตรง ตรงนี้ดีกว่าครับ นี่เลยเราขึ้นมาบนหลังคา เปลี่ยนเวลาด้วย หมอกเยอะครับช่วงนี้ มาประมาณบ่ายสามครึ่งดีกว่า เป็นเวลาที่ดีต่อการสุ่ม แล้วก็ไป อือหือ เหมือนเดิม ไม่ว่าจะตรงไหนก็เหมือนเดิม ผู้หมวดสาระ นี่ถ้ามี ซี สิบสอง ผมคงไปถึงแล้วอะครับผม ซาร่าคงจะเก่งกว่าไรเดนแล้วฮะ ถ้าจะสุ่มได้ขนาดนี้ โอ้โห มาอีกแล้ว เนี่ย พูดไม่ทันขาดคำ พูดไม่ทันขาดคำ มาสีม่วงอีกแล้ว อือหือ ไป ร้อนแล้วครับ เริ่มร้อนแล้ว โอ้โห ลึกมาก หลังจากได้ ซี หนึ่ง มาลึกมาก อื้อหือ เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือหมดตัว เปลี่ยนแมปครับ ผมบอกเลย เปลี่ยนแมปด่วน ด่วนจี ไปไหนดี นี่เลย ไปที่ตรงนี้ดีกว่าฮะ มันต้องมีอะไรแน่ๆตรงนี้ ฟับ ซูมเลยฮะ ไป เดี๋ยวเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ พอเปลี่ยนที่แล้วทอง ทองมาแล้วฮะ ไป ต้องมาแล้วแหละ ช็อตนี้ จะได้เอาที่เหลือไปสุ่มอาวุธ อย่านะ อย่า เรียบร้อย สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ หลุดเรทสองทีติด จีนมาอีกแล้ว มาจากไชน่าเลย อืม อือหือ โรซาเลียก็เข้าไม่หยุด นี่วันของเขาจริงๆ ไปครับ เปลี่ยนที่ไม่ work แล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องไปที่รูปปั้น จุดเดิม ต้องไปที่รูปปั้นครับ รูปปั้นน่าจะช่วยเราได้ ตรงนี้ครับ ถึงแล้ว โอ้โห กว่าจะขึ้นมาได้ ต้องใช้คาซึฮะฮะ ไป รูปปั้นนี่แหละ เคยเป็นตำนาน ตำนานออกเบิ้ล ไม่มีเลย มีใครซวยกับผมนี่ มาคอมเมนต์กันไว้ได้นะฮะ ยังไงเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้คิริวด้วยนะฮะ คิริวเริ่มเจ็บแล้วตอนนี้ ไป ยังม่วงอยู่อีกเหรอครับผม บั๊กแล้วผมว่าเกม ผมว่าบั๊กแล้ว ไป อื้อหือ เหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลง สีไม่เคยเปลี่ยนเลยลูกแก้วตัวนี้ บัลลังก์แห่งนิรันดร์ ไปครับ อื้อหือ ไป ไปอีกรอบครับ มาแล้ว ต้องเข้าแล้วนะฮะ ต้องเข้าแล้วล่ะครับ ถ้าไม่เข้าช็อตนี้ไม่ ไม่ได้แล้วครับช็อตนี้ ไม่เข้าช็อตนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไง แล้ว มาเรียบร้อยครับ ไรเดนโชกุน นี่ โอ้โห ผู้หมวดเข้าเป็นตัวที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วมั้งครับเนี่ย อือหือ มาสักที ซีสอง โอเค เราจะไปที่อาวุธต่อนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าอาวุธ เหลืออยู่แค่นี้ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งได้ เออ อาวุธไป ไม่มีอะไรเลย ผมว่านะ ความรู้สึกผมนะ ส่วนตัวเลย อาวุธอะ อะ ได้ยากกว่า ได้ยากกว่าตัวไรเดนด้วยซ้ำ ผมว่านะ อืม เพื่อนๆคนไหนได้อาวุธ ขัดเกลาสอง ขัดเกลาสาม มาโชว์ผมหน่อยด้วย มา มาโชว์ผมใน ในคอมเมนต์หน่อยนะ ไม่รู้จะมีบุญได้กับเขาไหม ไป อือหือ เหลือหมื่นแล้วฮะ หมื่น Primogem ยังไม่ออก เงียบกริบ เงียบกริบกริบ ไปอีก ไปอีก เรียบ เรียบหรือยัง เรียบหรือยังครับ เรียบ เรียบ มาเถอะ มาเถอะครับ ช็อตนี้ อือหือ เรียบร้อยฮะ หลุดไปทางไหนก็ไม่รู้ อืม ไปไม่ถูกเลย ผมว่าผมไม่ได้แล้วแหละอาวุธ ชัดเจน เหลืออยู่แค่ เจ็ดพัน อืม ทำอะไรไม่ถูกเลย ไปครับ อือหือ เหมือนเดิม ม่วงเหมือนเดิม ซูโครสนะครับ ซูโครส ซี ยี่สิบ คลิปเริ่มจะเงียบแล้วฮะ ไม่รู้จะพูดยังไง ไรเดนหลุดเลทไปสองที อาวุธยังหลุดไปอีกหนึ่งที มีใครซวยกว่าผมไหม หมดแล้วครับ เรียบร้อยครับ เกลี้ยง ทีนี้ก็ต้องไปพึ่ง โลแรกฮะ ต้องไปแลกโลมาฮะ ร้อยเจ็ดสิบ ได้กี่อันนะ สามสิบสี่ ได้อีกสามครั้งครับ จะมาหรือเปล่าสามครั้งนี้ ครั้งที่หนึ่งฮะ อืม ไม่มีอะไรเลย ครั้งที่ อื้อหือ ไม่มีอีกแล้ว เหลือครั้งสุดท้ายครับ ครั้งสุดท้าย จะเป็น จะเป็นยังไงฮะ โอ้โห เฮ้ย ความหวังยังมีอยู่ ขออาวุธหน่อยฮะ มาเถอะ ได้โปรด please เรียบร้อยครับ จบเกม ห้าหมื่น Primogem ได้มาประมาณนี้ฮะ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Criryu Gaming กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ